ก่อนหน้านี้ก็ ดินที่เรียบร้อยก็ มาทำงานต่อ สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ วิถีรถไถวันนี้ พามาดู M เจ็ดห้า ซ่อมทางเข้าสวนนะครับ สำหรับเส้นทางตรงนี้ก็หน้าฝนค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ นี่โอ้ ก่อนหน้านี้ตรงนี้ก็เป็นสัน ท้ายแปลงนะครับ ตอนนี้ก็งัดไปแล้วครับนี่ เส้นทางท้ายแปลงครับ นี่ก็จะงัด ดินจากตรงนี้นะครับ ไปถมร่องน้ำตรงโน้นครับ สำหรับเส้นทางตรงนี้ ค่อนข้างที่จะเสียหายบ่อยนะครับเกือบเกือบทุกปีครับ เกือบทุกปี วางท่อก็แล้ว ทำ ดันดินไปไว้ก็แล้วแล้วนะครับ ก็ยังเสียหายอีกนะครับ ต่อไปก็คงต้องได้ หล่อปูน ลาดคอนกรีตนะครับ นี่ นี่ครับ ดัน ขยับเข้ามาเรื่อยๆครับ ทีละนิดทีละนิด โอเคเดี๋ยวพาไปดู จุดที่ต้อง ดันดินไปถมนะครับ นี่นะครับจุดนี้โอ้โห น้ำกัดเซาะเสียหายครับความกว้างของจุดนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับนี่ รถยนต์ ไม่แน่ใจว่าเข้ามาได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าจะเข้ามา ลำบาก แล้วก็อันตราย ด้านใต้ก็ โพรงนะครับ ถ้าเข้ามาก็เสี่ยงที่ดินจะ ถล่มสไลด์ลงได้นะครับ ก็เลยต้อง ดันดินจากตรงโน้นครับ เข้ามาถม ตรงนี้ก่อนหน้านี้ก็ ถึงตรงนี้เลยนะครับนี่ ก็ดันดิน ถึงตรงนี้เลยนี่ต้อง ดันดิน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเอามาถมตรงนี้ ตรงนี้ก็มีท่อน้ำแต่ว่าปากท่อน่าจะ น่าจะตันแล้วนะครับ น่าจะตันแล้ว นี่ก็ น่าจะ แค่ ทำชั่วคราวนะครับ น่าจะ ยังไม่ทำถาวรพอที่จะ สัญจรผ่านไปมาได้ ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชม รถกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ใช้ผาน ด้านหลังไถก่อนนะครับ ไถเปิดหน้าดิน นี่ครับเดี๋ยว ต้องนำดินจากตรงนี้นะครับ ไปถมจุดที่ เส้นทางเสียหาย ต้องใช้ดินเยอะเลยนะครับ ตีคร่าวๆประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะครับ จุดนี้ ที่ต้องใช้เวลา เยอะก็เพราะว่า ต้องนำดิน โห เอาละครับ รถยางรั่วครับ โชเฟอร์ส่งซิกมา โอ้แบนแล้วครับ อ่อนแล้ว นี่ น่าจะรั่วครับ ไม่ระบักอีกอะ ฮะ เหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วครับพี่น้อง สงสัยต้องได้ โอ้ กลับไปเอาอุปกรณ์ โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับ แล้วจะ
เออพอแล้ว
ซึมนิดๆครับ โอเคครับก่อนหน้านี้ก็ ก่อนหน้านี้ซึม ซึมนิดหน่อยนะครับ เติมลมครั้งหนึ่งก็ทำงานได้หลายวัน นานๆเข้าก็ น่าจะ หนักขึ้นครับ เมื่อวานก็เติมลมวันนี้ แบนครับ เกิดอะไรล่ะ เดี๋ยวๆมันมานี่กัน ซอ
Kilo rabi modano lo.
โอเคครับตอนนี้ก็ หลังจากที่ซ่อมรถเรียบร้อยนะครับ กลับไปปะยาง ตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานต่อครับ เสียเวลาไป เกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ สิบ เอ็ดสองโอ้โหเกือบสามชั่วโมง ตอนนี้ก็ใบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใบหนึ่ง ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ แข่งกับเวลาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แข่งกับเวลาด้วยนะครับ แข่งกับเวลา เพราะว่าด้านบนก็เริ่มที่จะ ตั้งเขามาแล้วนะครับฝนฟ้า เริ่มตั้งเขามา โอ้ ต้องใช้ดินเยอะเลยนะครับ ถ้าจะทำให้ เท่าเดิมตรงนี้ก็ หลายชั่วโมงนะครับ แล้วตอนนี้ก็รีบหน่อยครับ ดันมาถมแค่พอค้ำได้ก่อนนะครับ นี่ โอ้ ต้องการดินอีกเยอะครับ เส้นทางก็เสียหายเกือบทุกปีครับ แต่ว่าปีนี้หนักหน่อย หนักมากเลยแหละครับ ข้ามไม่ได้ ปีก่อนๆก็มีซ่อมบ้างนะครับแต่ว่า ไม่หนักขนาดนี้ อันนี้ก่อนหน้านี้ก็ ทำรอบหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณเดือนที่แล้ว แล้วก็เจอฝนไปอีกรอบน้ำกัดเซาะนะครับ ท่อน่าจะตันนะครับ ท่อด้านล่างตัน น้ำไม่สามารถระบายได้ ล้นขึ้นมานะครับล้นขึ้นมาแล้วก็ ลงมาตรงนี้กัดเซาะ ถนนขาดเลยครับ ก่อนหน้านี้ครับถนนขาด รอบนั้นก็ไม่ได้เข้ามาครับ โอเค นี่ครับ ตอนนี้ก็ ดันดินนะครับจากในแปลง นี่ครับร่องรอยก่อนหน้านี้ก็ นำดินจากในแปลงมาหลายรอบแล้วนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงอีกเจ้าหนึ่ง ก็ถามเจ้าของที่เรียบร้อยครับ เจ้าของที่บอกว่าเอาเลยครับเต็มที่ ถ้าไม่ได้ซ่อมถนนนี้ก็ ไม่ได้เข้ามาในสวนได้นะครับเข้ามาในสวนไม่ได้ ถนนก็ใช้ร่วมกันก็ เอาเลยเต็มที่ครับ ถ้าไม่มี ทางตัดเข้ามาก็ลำบากครับเข้ามาในสวนไม่ได้ นี่ครับ ดันมาอีกแล้วครับหลังจากที่ดันเข้ามา บนถนนเรียบร้อย นี่ครับ น่าจะต้องโอ้โหอีกหลายรอบครับ ดินก็เริ่มหมดแล้วนะครับ หลังจากที่ งัดมา มาทำถนนหลายรอบนะครับ ตัดข้ามลำห้วยตรงนี้ ก่อนหน้านี้ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับ เป็นโพรงดินนะครับนี่เล่นซะ เสมอยุบลงไปเลยครับ ดินเดิมๆก่อนหน้านี้สูงเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ ดูร่องรอยเขามาซ่อมครับนี่ ทั้งกระสอบทั้งอะไรนะครับก่อนหน้านี้ก็มีวางรถ ยาง ยางรถยนต์นะครับ หายไปหมดแล้วครับ ไม่เหลือครับ นี่ครับ ปากท่อด้านบน ก็อยู่ ก็อยู่จุดนี้นะครับจุดนี้ แต่ว่าด้านล่างนี่คือ น่าจะตันไปแล้ว นี่ครับ เรื่อยๆครับ คนที่ปลูกข้าวโพดแล้วก็ต้องกันฝนเป็นธรรมดา ส่วนคนที่ยังไม่ได้ไถที่ก็โอ้โห กลัวฝนจะตกนะครับ ธรรมดาครับ ฟ้าฝนก็ควบคุมไม่ได้ ต้องทำเท่าที่ทำได้ครับ เริ่มขยับเข้ามาทีละนิดทีละนิดแล้วครับ ทีละนิดทีละหน่อย นี่ครับ ตอนนี้ก็รีบหน่อยครับไม่ได้ ถอยไปไกลนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ดินที่ว่าจะเอามาก็อยู่ด้านหลังโน้นครับ ระยะก็ ประมาณห้าสิบเมตร จากจุดตรงนี้นะครับ จากจุดตรงนี้แล้วก็ดินที่จะเอามาตรงโน้นครับ ตอนนี้ก็ดินเริ่มจะหมด ไม่รู้ว่า จะเอาดินจากไหนมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ งัดใกล้ๆตรงนี้เลย นี่ครับ ลึกนะครับ ห้วยตรงนี้ น่าจะ สามสี่ เมตรครับ ด้านล่างนี่ลงไป สามสี่ เมตร ถ้าจะให้ดีต้อง ต้องมาลาดคอนกรีตนะครับ กันน้ำอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ดันดินมาถมไว้ก่อน ลาดคอนกรีต ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ลาดลงไป ลาดคอนกรีตกันดินสไลด์ครับ กันน้ำกัดเซาะดิน เส้นทางแถวนี้หน้าฝนก็สัญจร ลำบากหน่อยนะครับ หน้าฝนนี่รถรถเล็กนะครับรถโฟนี่ยังลำบากครับ ทาง รถโฟยังลำบากนะครับเส้นทาง นี่ครับดินยังไม่แน่นนะครับจุดนั้น ต้องเติมอีกหน่อยครับ แล้วก็จุดนี้ก็เป็น เส้นทางเป็นโค้งด้วยนะครับ จากตรงนี้โค้งเข้าไป ก็ต้องทำ วงเลี้ยวให้กว้างหน่อยครับ นี่ครับนี่ก็น่าจะข้ามมาได้แล้วนะครับ ไถเปิดดินครับ งัดอย่างเดียวไม่ไหว หนักรถครับ กินน้ำมัน ดินอาจจะยังไม่พอ อาจจะสไลด์ลงได้อีกนะครับ นี่ครับมาเติมอีกรอบแล้วครับ ตอนนี้เจ้าของแปลง ที่ต้องไปไถที่ก็รอแล้วนะครับ บอกว่าถ้าทันวันนี้ก็ไถ ถ้าไม่ทันก็ <laughs> จะปลูกข้าวโพดแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไถหนึ่งรอบแล้วแต่ว่า ตอนไถเจอฝนนะครับ เจอฝน ดินเป็นก้อนนะครับดิน ไม่ร่วนซุย อยากจะไถอีก อยากจะไถอีกรอบนะครับ ถ้ารอ อีก อีกหน่อยก็น่าจะไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว ไม่ได้เอาผานบุกเบิกมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นผานบุกเบิกก็ จะไวหน่อยนะครับ แต่ว่าพอดี มาไถพรวนแถวนี้ด้วยนะครับ ไถพรวนแถวนี้ ก็เลยใช้ ผานเท่าที่มีครับเท่าที่เอามาด้วย ไปแล้วครับโอ้ย วิ่งออมต้นลำไย ถึงจุดหมายครับ ก่อนหน้านี้ก็ดิน บริเวณตรงนี้นะครับ ไม่มีครับ องศาวงเลี้ยวก็น่าจะข้ามไปได้แล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับ นี่ครับ หลายๆปีบริเวณนี้ก็ต่างระดับเยอะครับ ก่อนหน้านี้ปี โอ้ หลายๆปีก่อนไม่ต่างระดับมากนะครับ แต่ว่า ตัดถนนเข้ามา ดันดินไปหลายๆรอบก็ ต่างระดับแล้วนะครับ โอ้ย มีหนามครับ ตัดออกไปก่อนครับ ลุยต่อครับ ตรงนี้ก็เสียเวลาต้อง ดันดิน ไกลด้วยนะครับ ถ้าดินใกล้ๆนี่ แป๊บเดียวน่าจะเสร็จครับ นี่ครับกดเส้นทางโอ้โหโชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์เกือบไปครับ เป็นไม้หนามนะครับไม้จี มีหนาม ถ้าไม่ต้องดันดินไกลก็ น่าจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ว่านี่ต้อง ระยะ ระยะดินที่นำมาก็โอ้โห ไกลอยู่นะครับ ถ้าใกล้ๆนี่ สบาย ตอนกลางวันก็เสียเวลา เกือบเกือบสามชั่วโมงเลยนะครับ ยาง ยางรั่วครับ กลับไปซ่อมเรียบร้อยก็ มาทำงานต่อ ก่อนหน้านี้ยางน่าจะ น่าจะรั่วนานแล้วนะครับแต่ว่า รั่วไม่ไม่เยอะมาก เติมลมวันหนึ่งนี่ ทำงานได้สี่ห้าวัน เมื่อเช้าก็เติมไปรอบหนึ่งแต่ว่า ทำงานได้ประมาณ แป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งวันก็โอ้โหยางอ่อนมากครับ ก็เลยต้องได้กลับไป ป่านะครับถอดล้อ ทิ้งรถไว้นี่ครับแล้วก็กลับไปที่อู่ ก็ธรรมดาครับที่จะมี เหตุอุบัติเหตุนะครับรถเสียบ้างอะไรบ้างนะครับรถทำงานก็ ปกติครับ ไม่ต้องไปคิดมาก ตอนนี้ก็ดันมากองไว้นะครับขยับเข้ามา เรื่อยๆครับทีละนิดทีละนิด มาแล้วครับ รอบนี้อาจจะพอนะครับ นี่ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ข้ามมาได้แล้วนะครับ นี่แต่ว่าจุดนี้ก็ เหมือนจะยังยุบยุบ นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอที่จะถ้า เบี่ยงซ้ายไปหน่อยก็น่าจะได้ครับ นี่ครับ ยุบนิดหน่อย แต่ว่าข้ามได้ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ตัดถนน ซ่อมถนนนะครับ ซ่อมทางข้าม ลำห้วยมาครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ